จังหวัดตราด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ สู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ ผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา รวมทั้งสิ้น 90 แปลง นายบุญสม อ่องลาปวรานนท์ บ้านตากแว้งหมู่ที่ 4 ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด เป็นผู้ที่เชื่อมั่นว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง จึงเข้าร่วมโครงการเมื่อปี 2565 โดยบริหารจัดการพื้นที่ตามหลักภูมิสังคม เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ของคนในชุมชน โดยเริ่มต้นการจัดการน้ำและดิน มีการปรับปรุงพื้นที่เป็นโคกหนองนาตามมาตรฐาน ทำให้มีแหล่งกักเก็บน้ำเพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีน้ำใช้ตลอดปีแม้ในช่วงฤดูแล้ง ปรับสภาพดินที่เสื่อมโทรมกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น จากการทำปุ๋ยอินทรีย์ และปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างต่อเนื่อง ผลการขับเคลื่อน ปัจจุบันมีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด การสร้างความมั่นคงทางอาหารและการพึ่งพาตนเอง ในแปลงต้นแบบ มีการปลูกพืชหลากหลายตามหลักบันได9ขั้น จากเดิมที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยว ปัจจุบันมีผลผลิตเพียงพอ ต่อการบริโภคในชีวิตประจำวัน ลดรายจ่ายค่าอาหาร และมีรายได้เสริมจากการจำหน่ายผลผลิต นอกจากนี้ภายในแปลง ยังมีฐานการเรียนรู้อาทิเช่น หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้เป็นศูนย์เรียนรู้และขยายผล แปลงต้นแบบนี้ ไม่ได้หยุดอยู่แค่การพัฒนา ของครัวเรือนตัวเอง แต่ได้พัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน ที่ทำหน้าที่เป็นครูพาธรรมต้อนรับการศึกษาเรียนรู้แก่ผู้ที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป นักเรียน นักศึกษา เครือข่ายหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เครือข่ายโคกหนองนา ผลจากการขับเคลื่อนทำให้เกิดการขยายผลไปสู่ครัวเรือนและชุมชนใกล้เคียง เกิดความเชื่อมั่น และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิถีของตนเองให้ประสบความสำเร็จ ในการยกระดับคุณภาพชีวิต จากเดิมที่ประสบปัญหาความไม่แน่นอน กลายเป็นครัวเรือนที่มีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ฐานะทางสังคม และความสมดุลทางสิ่งแวดล้อม และผลักดันให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และเป็นต้นแบบที่สมบูรณ์แบบให้กับทุกภาคส่วนต่อไป